จูโน่ตัวละครใหม่ล่าสุดใน Overwatch 2 อีกหนึ่งตัวที่ผมเล่นไปถึงเลเวล 5 แล้วครับในตอนนี้ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวที่เรียกได้ว่าเล่นไปพอสมควรนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาพูดในส่วนของ comp ที่น้องจูโน่น่าเล่นด้วยนะครับ ว่าจะมีตัวไหนที่น่าเล่นบ้างนะครับ ตัวไหนไม่ควรเล่นกับน้องจูโน่ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับ และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ และก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด TGBD2024 เพื่อรับส่วนลด 3% สูงสุดถึง 50 บาท ก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับและตอนนี้นะครับมีในส่วนของ Battle Pass มาใหม่นะครับสำหรับใครที่อยากจัดนะครับ Termcodegame ก็มีให้นะครับผมถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ ใครสนใจสามารถไปจัดกันได้เลยครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ โดยผมก็เล่นน้องจูโน่ไปราวๆ 14-15 เกมนะครับ ก็เรียกได้ว่าพอจะรู้จุดวิธีการเล่น และในส่วนของตัวละครที่เหมาะกับการเล่นกับน้องจูโน่นะครับว่ามีตัวไหนบ้างที่น่าเล่นแล้วก็ไม่น่าเล่นครับ โดยก่อนที่จะไปพูดถึงว่าตัวละครไหน เข้าและไม่เข้ากับการเล่นตัวละครตัวนี้สำหรับน้องจูโน่เนาะก็มาพูดในส่วนของ skill นิดนึงว่าเหตุผลต่างๆ ว่าตัวละครตัวนี้ gameplay movement การเคลื่อนที่ของนางควรเล่นยังไงนะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าในส่วนของตัวละครตัวนี้สำหรับน้องจูโน่เนี่ยการ heal นะครับจะมาจากการยิงเป็นหลักเนาะก็คือต่อเนื่องคือการยิงแบบนี้คือการ heal เป็นหลักนะครับทำให้ movement ของนางเนี่ย สามารถ heal เพื่อนได้ในระยะที่ไกลมากๆนะครับแม้ว่าคุณจะอยู่ไกลแค่ไหนก็สามารถยิง heal ได้แต่อย่าลืมว่ากระสุนของคุณเนี่ยสามารถกระจายได้แม้ว่าคุณจะยิงได้แต่ถามว่ายิงไกลได้ไหมอ่ะยิงได้ฮิวระยะไกลได้โฟกัสตัวหนึ่งเนี่ยสามารถยิงฮิวได้แน่นอนรวมไปถึง skill left shift skill คลิกขวาที่เป็น skill ที่บังคับว่าคุณต้องพยายามใช้ในการ fight แต่ละ fight มากๆเพราะว่ามันจะเป็นการ heal แบบต่อเนื่องนะครับซึ่งหลักๆการ heal ของน้องจะมีแค่2 skill นี้เลยดังนั้นตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่คุณต้องยิงแม่น มากๆนะครับถ้าคุณเป็นคนยิงอย่างเงี้ยไม่โดนเนี่ยหาเนี่ยยิงไม่แม่นจริงไม่คมจริงบอกเลยว่าตัวนี้สำหรับผม ตัดออกไปได้เลยตัด choice ไปได้เลยครับไม่ควรเล่นมากๆนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนสำหรับใครที่เป็นสายยิงไม่แม่นนะครับตัวนี้ตัดทิ้งได้เลยเพราะว่าน้องจูโน่ต้องการความแม่นยำมากๆเพราะว่าคลิกขวาเนี่ยมัน cooldown ประมาณ 11-12 วิไม่ได้ใช้ต่อเนื่องแน่นอนเพราะว่าบางทีเราอาจจะใช้ในการฆ่าศัตรูปิด damage ด้วย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ควรรู้ไว้ว่าน้องจูโน่เป็นตัวปิด damage หรือเปิด damage ให้กับทีมได้นะครับ รวมไปถึงการ heal ก็สามารถใช้ heal ได้รวมไปถึง skill E ที่จะเป็นการเพิ่ม speed ให้กับทีม Hyper Ring เนาะก็อันนี้คือ skill คร่าวๆแล้วรวมไปถึง skill กด spacebar 2ทีจะทำให้น้องกด กระโดดกลางอากาศแล้วก็ค่อยลอยลงมาได้โดยกดค้างนะครับ และ left shift นะครับที่คุณสามารถพุ่งไปข้างหน้าหรือข้างหลังหรือซ้ายขวาได้นะครับแล้วกด spacebar หนึ่งทีเพื่อลอยกลางอากาศ ประมาณนี้นี่คือ movement หลักๆของน้อง จูโน่รวมถึง ultimate ที่เป็นการเรียกในส่วนของ ชื่ออะไรนะ Orbital Ray นะครับหรือว่า ultimate ที่นี่ เรียกมาแบบนี้ที่จะเพิ่มในส่วนของ heal และ boost damage ให้กับทีมของเราที่อยู่ในนี้ ซึ่งฝั่งตรงข้ามจะไม่โดน skill อะไรเลย จะไม่มีผลกับฝั่งตรงข้ามเลย skill นี้มีผลแค่ฝั่งตัวเองเท่านั้นนะครับทำให้ ผมที่ไปเล่นมาแล้วนะครับ ก็ได้จัด comp แล้วก็ตัวละครอย่าเพิ่งเรื่อง comp ดีกว่าเอาแค่ตัวละครที่ ถ้าเล่นกับน้องจูโน่เนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับมาในส่วนของแท้งก่อนเลยนะครับ แท้งที่เหมาะกับการเล่นกับน้องจูโน่หลักๆครับแท้งพวกนี้จะต้องเป็นแท้งที่เดิน เดินไปกับน้องจูโน่หรือเดินนำน้องจูโน่ไม่ใช่แท้งที่โดดไป พุ่งไป หรือว่าไม่ได้อยู่ใน fight นะครับดังนั้นตัวที่ควรเล่นกับน้องจูโน่นะครับ JQ ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้น้องจูโน่สามารถพุ่งไปตามได้อะไรแบบนี้โดยที่แบบไม่จำเป็นต้องใช้ skill พุ่ง เท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่บอกน้องจูโน่ไม่ใช่ตัวละครที่มี skill หนีขนาดนั้นคือมันหนีได้แหละแต่ถ้าเจอตัวที่เป็นแบบยิงแบบ hitscan อะยังไงน้องก็ตายเพราะว่าน้องจะบินไม่สามารถขึ้นลงได้คือน้องจะบินแบบซ้ายขวาหน้าหลังดังนั้นโดนยิงได้ง่ายมาก JQ เล่นได้ไหมโอเคพอเล่นได้ ซาเรียน่าสนใจอันนี้เป็นหนึ่งตัวที่เล่นได้เลยเพราะมันไม่สามารถมี movement ในการเคลื่อนที่ไปไกลๆอยู่แล้วอย่าง JQ อาจจะมีจังหวะที่ Ultimate Rampage เข้าไปถูกต้องใช่ไหมทำให้แบบว่าไม่สามารถทำอะไรได้ โอเคนะครับตัวต่อไปครับซาเรียไปแล้วซาเรียเล่นได้ซิกมาเล่นได้เพราะว่าซิกมามีในส่วนของโล่ที่จะช่วย support น้องได้ด้วยทำให้น้องเนี่ยสามารถยิงศัตรูได้ด้วยรวมไปถึง heal ซิกมาได้อันนี้ถือว่าดีแถมจะเพิ่ม speed ให้กับซิกมาด้วยถือว่าตอบโจทย์ ดีว่าถามว่าเล่นได้ไหม เล่นได้ถ้าเป็น comp ที่ดีว่าไม่ไปคนเดียวไกลๆและไม่มีเพื่อนไปด้วยนะครับเดี๋ยวมาพูดทีละตัวก่อนแล้วเดี๋ยวมาอธิบายว่าแต่ละ comp ที่น่าเล่นคือ comp อะไรดีว่าเล่นได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าเป็น comp dive comp แบบสุดๆที่น้องจูโน่อาจจะตามไม่ทันหรือว่าจริงๆก็ตามทันแหละหรือว่าเป็น comp ที่แบบว่าเข้าไปลุยกันอะไรขนาดนั้นแล้วน้องจูโน่จะฮิวลำบากเช่นดีว่าเนี่ยดันไปอยู่กับเกนจิดันไปอยู่กับเทรเซอร์เนี่ยบอกเลยว่าน้องจูโน่จะฮิวได้แค่ดีว่าแน่นอนเพราะเทรเซอร์เกนจิมันฮิวยากนะฮะก็เล่นลำบากอยู่ ต่อไปครับดูมฟิตอันนี้ตัดออกได้เลยเป็นอีกหนึ่งตัวที่น้องจูโน่น่าจะไม่ตอบโจทย์มากๆเพราะการกระโดดไปกระโดดมา ซึ่ง ทำไมถึงไม่เหมาะ เพราะน้องจูโน่เนี่ยมี skill ในการพุ่งอยู่แค่ครั้งเดียว พุ่งไปปุ๊บเนี่ยจะมี cooldown ที่ค่อนข้างเยอะ เนี่ยพุ่งไปไหม8วินาที ซึ่ง8วินาทีถ้าคุณพุ่งเข้าไปเพื่อช่วยดูมฟิต คุณน่ะจะโดนฆ่าตายแทน เพราะดูมฟิตอ่ะจะสามารถหนีมาได้ ถือว่าไม่ตอบโจทย์มากๆ ไม่ควรเล่นกับน้องจูโน่เลย ต่อไปมาก้าเล่นได้ไหมเล่นได้ในระดับหนึ่งครับก็จะ feeling คล้ายๆ JQ ที่มี skill พุ่งไปพุ่งมา แต่ก็จะพุ่งวิ่งพุ่งบ่อยเหมือนกันดังนั้น ก็ต้องดูทีมดีๆว่าเมาก้า aggressive ขนาดไหน แต่ถามว่าไปช่วยได้ไหมก็พอช่วยได้ เพราะว่าเมาก้าก็มีในส่วนของ skill ที่สามารถทำให้ จูโน่ ช่วยเหลือตัวเองได้ด้วยในการยิงและดูดเลือดรามาตาอันนี้ตอบโจทย์เล่นได้ เพราะว่าสามารถเพิ่ม speed ให้กับรามาตาในการพุ่งเข้าไปพอมอลไล่ต่อยศัตรูอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะครับตอบโจทย์ในระดับหนึ่งถือว่าดีครับโดยเฉพาะ ultimate เนี่ยใช้กับรามาตาถือว่า combo ได้ดีเลยนะครับ ต่อไปวินสตันอันนี้สำหรับผมไม่เหมาะเลยไม่น่าเล่นเลย โดยเฉพาะถ้าคุณเจอวินสตันฝั่งตรงข้ามด้วยนะ คุณจะเป็นหนึ่งตัวที่บอกเลยว่าตายได้ง่ายมาก เพราะคุณจะหนีแทบไม่ได้เลย ถ้าวินสตันจุกเก่งๆนะ เหนื่อยรวมถึงลูฟิต ถ้าเจอเหนื่อยเหมือนกันเพราะผมเจอมาแล้วเหนื่อยจริงสู้ยากมาก นะฮะ Wrecking Ball อันนี้ปล่อยมันไปเลยมันจะไปกิ้งที่ไหนก็ปล่อยมันไป เราไม่สามารถทำอะไรมันได้อยู่แล้ว แทบไม่ได้ฮิวแน่นอน ถ้าเล่น Wrecking Ball ผมว่าถ้าเจอ Wrecking Ball ในทีมผมว่าเล่นตัวอื่นดีกว่า น้องจูโน่ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ โรดฮอกเล่นได้ไหมเล่นได้ได้ฮิวตลอดแน่นอน นะครับโรดฮอกได้ฮิวตลอดแน่นอนแถม boost speed ทำให้แบบเดินเข้าใส่อะไรได้ โอริสาที่ตอบโจทย์มากนะครับตัวใหญ่ฮิวง่าย รวมไปถึง skill ต่างๆ ที่ทำให้โอริสาเข้าถึง point เข้าถึงจุดได้ง่าย rush เข้าไปได้โอเคไรฮาร์ดเล่นได้ เล่นได้ถือว่าเล่นได้มีโล่กันมีในส่วนของ skill พุ่งเข้าไปก็สามารถช่วยเหลือทีมได้ แต่ถามว่าฮิวทันไหมแต่ละตัวถ้าโฟกัสจริงๆ หลายๆคนก็พูดกันมาว่า น้องจูโน่ มีทั้งคนที่บอกว่าน้องจูโน่ฮิวไวและน้องจูโน่ฮิวช้า ซึ่งตัวมันฮิวกลางๆ ไม่ได้ไวมากและไม่ได้ช้ามาก คือถ้า 1-1 กับศัตรูอยู่สมมติแท้ง1-1 กับศัตรูอยู่แท้ง1-1 กับแท้งเราฮิวทัน แต่ถ้าแท้งไป 2 คนเจอฝั่งตรงข้าม 2 คนเนี่ยโอกาสรอดก็ค่อนข้างยากฮิวสู้ลำบาก ในขณะที่อันนาเนี่ยยังมี skill ในการปา Biotic Grenade และก็ boost heal ได้ดังนั้น จูโน่ไม่เหมาะกับการที่แท้งไปเจอ 2 ตัวอะไรเงี้ยสู้ลำบากฮิวไม่ทันแน่นอน ส่วนตัว damage นะครับที่เหมาะกับการเล่นกับน้องจูโน่ก็จะเป็น damage ยืนพื้นเช่นกัน นะครับสำหรับผมไม่ควรเอาเป็น damage อย่างเช่นเกนจิ บอกเลยว่าฮิวยากมาก เพราะอย่างผมบอกครับน้องจูโน่จะไม่สามารถยิงเป็นเส้นตรงได้แบบกระจายชัดๆอ่ะเพราะกระสุนมันมีการ projectile ที่ไอเกนจิโดดไปโดดมาเหนื่อย เอาตัวที่ไม่เหมาะแล้วกัน เพราะว่าตัวที่เหมาะมันก็เล่นได้เกือบทุกตัว เพราะตัวส่วนใหญ่ในเกมนี้มันจะเดินกันเยอะอ่ะเกนจิตัว flank เนี่ยไม่เหมาะเลย เกนจิฟาราฮิวยาก ฟาราฮิวยากมาก นะครับ เพราะว่ามันเป็นการยิงแม้ว่าจะยิงได้ไกลจริง แต่ถ้าคุณยิงไม่แม่นจริงกะระยะไม่ถูกยิงไม่โดนเลย นะครับ มีอะไรอีกซอมบ้า อันนี้ซอมบ้าจะขึ้นอยู่กับ skill play ของซอมบ้าด้วยว่าจะมาแต่ส่วนใหญ่ซอมบ้าไม่อยู่กับทีมเป็นหลักอยู่แล้วเนาะเออก็มีแบบแวบไปแวบมาอะไรแบบนี้ ตัวอื่นมีอะไรอีกเทรเซอร์อันนี้ก็ไม่ควรเล่นนะครับ คือเล่นได้แหละแต่สำหรับผมไม่แนะนำเท่าไหร่ไม่ค่อยตอบโจทย์กันเท่าไหร่ สู้เล่นเทรเซอร์เนี่ย เอา เอาพี่บัวไปยังฮิวดีกว่าเยอะเลยนั่นยังแบบยังสามารถฮิวระยะไกลได้แล้วก็กระสุนมันยิงไกลมากไม่ได้นะในส่วนของน้องจูโน่มันฮิวลำบากครับ เวนเจอร์เนี่ยยิ่งหนักเลยครับแทบจะฮิวลำบากจัดนะครับ แต่ถามว่าคือทุกตัวที่ผมพูดไปมันเล่นด้วยกันได้หมดนะแต่แค่ว่าไม่เหมาะขนาดนั้นนะครับเอ็กโคนี่ก็ลำบาก อันนี้ก็ฮิวลำบากเหมือนกันบินไปบินมาแต่ skill คลิกขวามันก็ฮิวได้แหละแต่มันก็อาจจะไม่ได้ช่วยเหลือเอ็กโคขนาดนั้นนะครับถ้ามีเอ็กโคในทีมก็เล่นตัวอื่นน่าจะดีกว่าเล่นอย่างคิริโกะอันนาอะไรพวกนั้นเมอร์ซี่ บัปติสอะไรบัปติสก็ฮิวยากอยู่อะไรประมาณนั้นละกันสำหรับผมผมคิดว่าฮิวยากเนาะไม่ใช่ง่ายแต่ถามว่าฮิวได้ทุกตัวไหมฮิวได้ทุกตัวแหละแต่มันก็ต้องอยู่ที่ฝีมือคนเล่นนะครับส่วนตัวอื่นที่เหมาะก็เยอะแยะครับโซเจอร์โซเจนแอช แคสซิดี้เล่นได้หมดครับตัวที่ยืนพื้นเนี่ยบอกเลยว่าฮิวง่ายเล่นสนุกนะครับเราก็จะฮิวเพื่อนได้ตลอดและ movement ของตัวละครพวกนี้ไม่เร็วจนเกินไปที่ทำให้เราเล่นลำบากนะครับต่อไปครับตัว support ที่ น้องจูโน่ควรเล่นด้วยคิริโกะเล่นได้เพราะเป็นตัวฮิวค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มีในส่วนของ protection ซูซูที่สามารถล้าง debuff ได้อะไรแบบนี้ซึ่งจูโน่ก็ช่วยเหลือในการเพิ่ม speed ได้รวมไปถึง boost damage อะไรแบบนี้ก็น่าจะเป็นการ combo ที่ดีเลยเพราะว่าในส่วนของคิริโกะก็สามารถ ultimate ได้คิซูเนรัชแล้วก็ในส่วนของ Orbital ที่สามารถ ultimate ได้เหมือนกันก็เป็นเหมือน2 ultimate ที่สามารถ ใช้ทดแทนกันได้ในระดับหนึ่งแค่แลกกันว่า ของคิริโกะจะมีเพิ่ม speed นะครับเพิ่ม speed กับเพิ่ม damage ใช่ปะ เพิ่ม speed อย่างเดียวดิเพิ่ม speed แล้วก็เพิ่ม speed ไปนะครับแต่ว่าในส่วนของ จูโน่ก็จะเพิ่ม damage กับ heal แต่ไม่เพิ่ม speed เนาะ อะไรประมาณนี้หลักๆต่อไป บิกิตสำหรับผมไม่เหมาะเท่าไหร่เพราะว่าบิกิตเป็นตัว heal ใกล้ ดังนั้นถ้าเป็น fight สู้จัดๆสู้ไปเล่น อันนาดีกว่าที่สามารถปา Biotic Grenade ได้อะไรแบบนี้ไม่เหมาะกับเล่นจูโน่เลยเพราะจูโน่ก็จะ heal กันไม่ทันก็ไม่ใหญ่นะครับจูโน่ผมบอกครับจูโน่เหมาะกับตัว heal แบบแรงๆหน่อยบัปติสเล่นได้ไหมเล่นได้บัปติสสามารถเพิ่มเอาโดยเฉพาะ ultimate นะครับ สามารถช่วยเหลือทีมได้ด้วยที่ทำให้น้องจูโน่ heal ได้แรงขึ้นด้วยอีกรวมไปถึง damage แรงขึ้นอันนี้ถือว่าเล่นด้วยกันได้ดีเลยสำหรับผมนะมอยล่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับและมอยล่าก็เป็นอีกหนึ่ง support ที่น้องจูโน่ต้องกลัวเพราะว่าน้องจูโน่ที่ผมบอกครับน้องบินซ้ายขวาหน้าหลังได้แค่นั้นไม่สามารถบินขึ้นบินลงทำให้มอยล่าเนี่ยมาดูดน้องจูโน่ได้สบายมากเพราะน้องจูโน่ถ้าแบบพุ่งยังไงก็หนีไม่พ้นระยะอยู่แล้วถ้ามอยล่า fade เข้ามานะครับก็ถือว่าเป็น support ที่เล่นด้วยกันได้ในระดับหนึ่งแล้วก็เป็น support ที่บอกเลยว่าน้องกลัวแน่นอน ต่อไปลูซิโอก็น่าจะเห็นใน trailer อยู่แล้วถ้าเป็นสาย rush สายพุ่งเข้าไปอันนี้ตอบโจทย์เพราะลูซิโอมี skill boost แล้วก็ในส่วนของ น้องจูโน่ก็มี boost ความเร็วเหมือนกันอันนี้ตอบโจทย์เล่นด้วยกันได้ครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับ comp ที่เล่นด้วยก็เน้น comp rush comp dive อะไรแบบนี้ได้อยู่ไปด้วยกันทั้งหมดทั้งทีมโอเคเล่นได้เลยอันนา เล่นได้ไหมก็ได้นะครับแต่สำหรับผมคิดว่าเราอาจจะต้องมาโฟกัสอันนาระดับหนึ่งก็ดีถือว่าเราจะได้โฟกัสอันนาคือให้อันนา heal เป็นหลักเราก็พอ heal ช่วยแล้วเราก็สามารถมา heal อันนาได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ combo ที่ดีคือเล่นด้วยกันแนะนำช่วยกัน heal อันนาด้วยนะครับไม่ใช่แบบปล่อยอันนาอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้เพราะว่า ศัตรูที่จะเข้ามาจัดการ support อะถ้ามีอันนากับจูโน่นะจูโน่จะไม่โดนแน่นอนอันนาจะโดนก่อนอะไรแบบนี้อันนั้นก็ต้อง save อันนาด้วยอีราลี่นะครับสำหรับผมไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่บอกเลยว่า heal กันไม่ทันแน่นอนนะครับแม้ว่าจูโน่จะ heal ได้ไกลแต่ก็นั่นแหละฮะ มัน heal ลำบากอีราลี่ heal ใกล้นะครับถ้าวางในส่วนของ Healing Python ไม่ดีก็ GG เลย ตัวนี้ไม่ต้องคิดเยอะเซนยาต้าไม่ต้องคิดเลยว่าจะเล่นด้วยกันได้ บอกเลยว่าทีมแม่งต้องวิ่งหายาอย่างเดียวนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงเมอร์ซี่อันนี้เล่นได้นะครับวันนี้ลองเล่นมาแล้วสนุกมากแล้วก็ heal ได้ดีเลยเพราะว่าน้องจูโน่เนี่ยเป็นตัวละครที่มี movement ที่ค่อนข้างไวมีการพุ่งไปซ้ายขวาอะไรแบบนี้ลอยไปลอยมาได้แม้ว่ามันจะไม่สามารถบินขึ้นเป็นเส้นตรงขึ้นบนได้ก็ตามแค่ว่ากระโดดแล้วค้างกลางอากาศทำให้เมอร์ซี่เนี่ยถ้าเล่นดีๆเหมือนกันเนี่ยเมอร์ซี่จะสามารถพุ่งมาหา ตัวจูโน่ได้รวมไปถึงในส่วนของ movement ต่างๆนะครับที่จะทำให้แต่ละครั้งในการต่อสู้เนี่ยเมอร์ซี่จะได้บินไปบินมาตลอดเพราะว่าน้องจูโน่ก็ไม่ได้เป็นตัวละครที่ยืนเฉยๆอยู่แล้ว นี่ว่าเล่นด้วยกันได้พี่บัวไลวีเวอร์ เล่นได้ไหม สำหรับผมว่า ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เล่นได้ไหมได้แหละแต่จะฮิวกันไม่ทันแต่ก็ขึ้นอยู่กับทีมแต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็โอเคเพราะว่าพี่บัวก็มี skill save ทีมเยอะมี skill ดึงเพื่อนมี skill ตัวแพลตฟอร์มที่ทำให้แพลตฟอร์มที่ทำให้เพื่อนเนี่ย save ชีวิตได้อะไรแบบนี้มันก็โอเคเล่นด้วยกันได้แต่ฮิวทันไหมก็ ถ้า Lifeweaver มา heal หลักจะกลายเป็นน้องจูโน่เลย นะประมาณนี้สำหรับตัวละครแต่ละตัว นะครับต่อไปเอา comp ที่น้องจูโน่น่าเล่นนะครับถ้าจูโน่เนี่ยเอาเป็น comp แบบ comp เป็น rush เป็น poke โอเคเลยนะครับ rush คือ comp ที่พุ่งเข้าไปหาพร้อมๆกันพุ่งเข้าใส่ศัตรูทำ damage ใส่ศัตรูเป็นหลักเช่น ถ้ามีจูโน่นะซับจูโน่1ตัวนะครับจูโน่คิริโกะก็ได้จูโน่คิริโกะหรือจูโน่ลูซิโออะไรแบบนี้ที่สามารถ rush เข้าไปได้พร้อมๆกันที่จะเพิ่ม speed rush ด้วยจูโน่คิริโกะจูโน่อะไรแบบนี้ support นะส่วนตัวแท้งเนี่ยก็สามารถเล่นได้หมดครับไม่ว่าจะเป็น JQ เล่นได้รามาตาเล่นได้ โอริสาเล่นได้ ซิกมาไม่เหมาะนะครับหลักๆประมาณนี้แล้วกันที่แบบ rush เข้าไปเพื่อที่จะลุยเมาก้าก็โอเคนะเข้าไปแล้วก็ ตัว skill ไป โอเคอยู่ไรฮาร์ดก็ได้นะครับแต่ว่าผมบอกครับมีเรื่องด่านมาเป็นปัจจัยด้วยนะไม่ใช่ว่าแค่ comp เล่นเล่นเลยนะมันมีเรื่องด่านด้วยนะครับผมซาเลียก็โอเคซาเลียก็ rush เข้าไปได้แต่ก็ ต้อง control skill ดีๆนะครับผม ตัว damage ก็ถ้า rush เข้าไปก็โซเจอร์ก็ได้นะโซเจอร์โซเจน ริปเปอร์ก็ได้ ริปเปอร์ก็ได้ อะไรอีกอะ เกนจิได้ไหมได้เกนจิเทเซอร์สักตัวหนึ่งล้วงไปล้วงมาอะไรแบบนี้แต่ขอมีแบบตัวยิงซะหน่อยเช่นโซเจอร์เช่นโซเจนหรือแคสซิดี้ที่จะสามารถยิงตัวระยะไกลๆหรือว่ายิง support ได้อะไรแบบนี้นะครับผม ต่อไป comp ที่เรียกได้ว่าพุ่งเข้าใส่แบบไม่หยุดยั้งนะครับก็พุ่งเข้าไปได้เลยก็ในส่วนของถามว่าวินสันเล่นได้ไหมเล่นได้แหละถ้าเป็นสาย comp แบบพุ่งเข้าไปทั้งทีมนะก็สามารถเข้าไปได้ทั้งทีมเลยแต่ว่าถ้าเป็นแบบพุ่งเข้าไปแบบนั้นเลยนะแบบดูมฟิตแบบอะไรอย่างเงี้ย สำหรับผมคิดว่า แบบสมมติว่าเป็นแบบเทรเซอร์เป็นเกนจิเป็นวินสันสมมุตินะแบบลุยเลยอ่ะก็จะเป็นจูโน่ที่สามารถ boost speed ได้ลูซิโอได้อันนาได้คิริโกะได้ นะฮะบัปติสก็ได้นะครับก็เล่นได้แหละแต่ถามว่ามันก็ขึ้นอยู่กับทีมด้วยนะครับเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมบอกเลยว่าเกมนี้ขึ้นอยู่กับทีมไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราคนเดียว แล้วก็ comp แบบ ยืนเลยยืนรอยิงยืนรอยิงแบบชิวๆนะครับเน้นแบบว่าค่อยๆ ตอดศัตรูไปเรื่อยๆค่อยๆยิงค่อยๆแบบ ยิงจากระยะไกลๆคือค่อยๆทำลายโล่ทำลายเลือดศัตรูก็คือก็เป็น comp ยืนยิงนะยืนตอดนะครับซาเลียเล่นได้ ไรฮาร์ด โอริสาก็ได้ยืนยิงไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้แรมก็ได้นะไม่แต่แรมควรจะพุ่งเข้าไปมากกว่าส่วนตัว damage ก็ถ้าเป็นยืนยิงที่ผมบอกครับตัวยืนยิงต่างๆเลยเล่นได้หมดครับโซเจนโซเจอร์แอชแคสซิดี้บัตเชนก็เล่นได้นะครับ วีโดก็ได้อยู่ท็อปยอนซิม ประมาณนี้เล่นได้นะครับ comp นี้ยืนยิงจากระยะกลางๆ ถึงไกลได้อยู่นะครับก็โอเคจูโน่ก็พอช่วยเหลือทีมได้นะครับส่วนถ้าเป็น comp นี้จูโน่ควรจะเหมาะกับ สำหรับผมหมออันนาดีกว่า อันนาโอเคอยู่อาจจะไม่ได้ boost speed เข้าไปขนาดนั้นแต่ก็ heal ได้เรื่อยๆนะครับมอยล่าก็ได้มอยล่าก็ได้สามารถเพิ่ม damage ให้กับทีมหรือบัปติสก็ได้นะครับ ก็โดยส่วนตัวประมาณนี้น่าจะเป็น comp ประมาณนี้ครับทั้งหมดในส่วนของน้องจูโน่นะโดยส่วนตัวมันอาจจะยังไม่ perfect 100% เพราะว่าในส่วนของณตอนนี้น้องจูโน่ยังไม่เรียกว่าไงเป็นเหมือน beta แล้วกันเราไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ย skill ต่างๆของน้องจูโน่จะถูกปรับให้ดีขึ้นหรือแย่ลงอันนี้เราก็ไม่สามารถรู้ได้นะครับก็จริงๆสำหรับผมนะที่ผม เท่าที่เล่นมาเนี่ยผมรู้สึกว่าน้องจูโน่มี skill หลายๆ skill ที่ไม่สุดนะครับหลายๆคนก็ต่างบอกมันไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่หรือเล่นตัวอื่นจะดีกว่าเพราะว่าน้องจูโน่เนี่ยในส่วนของ skill หลักๆเนี่ยสำหรับผมนะสิ่งที่อยากให้ปรับเลยนั่นก็คือคลิกขวา skill ล็อกเป้าตัวนี้นะครับผมอยากให้ตัวเนี้ยล็อกเป้า heal เพื่อนไม่ต้อง heal เลยแต่ยิงไปแล้วติด heal ได้เยอะขึ้น heal ได้แรงขึ้นแบบอันนา แบบนั้นก็ได้หรือ heal แค่ 10 แล้วก็ติดแบบ heal นะสัก 3 วิ 2 วิอะไรแบบนี้ คือติดแบบ heal เหลืองแบบอันนาอันนี้ถือว่าโอเคละสำหรับผมถ้ามีอันนี้มาผมว่าน้องจูโน่น่าเล่นขึ้นเยอะ อย่างอื่นไม่ต้องปรับก็ได้ครับ ปรับแค่นี้ก็พอแล้ว แต่ถามว่ามันจะโกงไปไหมโกง สำหรับผมมันก็โกงแหละเพราะมันสามารถนี่ฮะปุ๊บ แล้วคิดสภาพถ้าติด 3 คนอ่ะคิดสภาพถ้ามันติด 3 คนอ่ะ มันจะน่ากลัวขนาดไหนนะฮะมันก็ดูโกงไปแต่ถามว่าถ้ามันทำได้ก็ดี มันก็ดูเก่งขึ้นนะครับปืน ขึ้นอยู่กับคนเล่นเนาะเรื่อง aim เรื่อง skill play อันนี้ขึ้นอยู่กับคนเล่นล้วนๆไม่สามารถ control ได้เนาะเพราะว่าถ้าคนเล่นเก่งจริง น้องก็จะเก่งมาก แต่ถ้าคนที่เล่นแล้วไม่รู้movement ไม่รู้จังหวะของศัตรูที่เข้ามา ก็จะตายได้บ่อยมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นการพูดคุยแล้วก็แนะนำเพราะว่ายังไงเราก็ยังไม่เห็นในการแข่งขันใหญ่ๆนะครับ เพราะผมก็ไม่ใช่pro player ผมแค่มาแนะนำว่ามันเหมาะหรือไม่เหมาะกับตัวไหนแค่นั้นเองนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจใครกันหรือเปล่า หรือว่าใครมี comp ที่แนะนำก็ลองมาพูดคุยกันได้นะครับโดยส่วนตัวณตอนนี้จูโน่ยังไม่ใช่ตัวละครที่โอ้ยังไงต้องหยิบมาเล่นอะไรขนาดนั้น แต่ว่าคนก็เล่นกันเยอะเพราะว่าอยากลองเล่นน้องดูนะเพราะว่าตัวอื่นก็ยังมีความสามารถอยู่ เพราะน้องจูโน่ยังไม่ได้มาทดแทนใครได้นะครับจูโน่จริงๆ feeling แล้วตอนนี้มันคล้ายๆไลวีเวอร์เลยที่ heal ได้ในระดับหนึ่ง heal คล้ายๆอันนา heal จูโน่สไตล์อันนาทำ damage ได้แบบมอยล่า แต่ไม่ดูดเลือด นะครับมี skill boost speed แบบลูซิโอ มี ultimate ที่จะ feeling คล้ายๆกับ ในส่วนของเมอร์ซี่ เมอร์ซี่คลิกซ้ายคลิกขวาอะไรแบบเนี้ยหรือคิริโกะเหมือนเมอร์ซี่ผสมคิริโกะเป็น heal แล้วเพิ่ม damage อะไรแบบนี้ครับแต่ไม่เพิ่ม speed อะไรแบบเนี้ยมันคือเหมือนเอา skill ต่างๆของ support แต่ละตัวมาปรับจูนให้เป็นตัวจูโน่นะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับโดยส่วนตัวคิดว่า ยังเป็นตัวที่เล่นสนุกอยู่ลองเล่นกันได้ แต่ถ้าโดนจับทางได้จับทางแบบสบายๆนะหลายๆตัวยิงจูโน่ได้สบายมากนะครับยิ่งคุณใช้ skill ผิดจังหวะการเข้าไปแต่ละ fight นะครับจูโน่ควรจะรักษา position ตัวเองให้ดีมากๆ เพราะว่าการกด skill แต่ละครั้งเนี่ย มันจะมีผลตอบแทนคือชีวิตคุณแน่นอน เช่นจะกด left shift ไปเนี้ยพุ่งเข้าไปปุ๊บเนี่ยเข้ามาใน fight สมมติเข้ามาใน fight สู้กับศัตรูยิงสู้แล้วเราจะตายเราหนี แล้วหนีแบบไม่มี skill พุ่งแล้วถ้าเราหนีไม่ทันจริงๆก็โอกาสตายสูงมากเพราะผมก็ตายบ่อยเหมือนกัน ดังนั้นการใช้ skill ต่างๆของน้องจูโน่ไม่ว่าจะเป็น left shift หรือ E เนี่ยค่อนข้างมีผลกับทีมมากเป็น skill ค่อนข้างจะ เรียกได้ว่า มีผลกับชีวิตของน้องเลยก็ว่าได้นะครับสอง skill นี้จะใช้ต้องดูทีมให้ดีๆ ดูทีมดูจุดที่เราควรว่าจะเข้าไปช่วยไหม หรือควรจะคลิกขวาช่วยดีกว่านะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับน้องจูโน่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ โดยส่วนตัวคิดว่าสนุกดีนะครับก็ลองเล่นกันมาได้ลองเล่นกันดูได้นะครับก็ลองไปปรับเล่นกันดูใครมีเพื่อนก็ลองไปปรับคอมเล่นกันได้ครับวันนี้ประมาณนี้ละกันนะครับความเห็นที่ผมพูดมาเป็นความเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับผม ก็ใครมีความเห็นแบบไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาได้สำหรับน้องจูโน่นะครับสำหรับผมก็น่าจะประมาณนี้แหละสำหรับการเล่นน้องจูโน่ในส่วนของการ test รอบนี้นะครับก็รอกันอีกทีน้องจูโน่เข้าในซีซั่นหน้าเลยสำหรับวันนี้เอาไว้แค่ละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับทุกคนสวัสดีครับ